ผู้สูงอายุที่อยากใช้ชีวิตปกติไปนานๆ เป็นคนแก่ที่ร่างกายไม่แก่เท่ากับอายุ ควรหมั่นฝึกฝนปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายเป็นประจำสม่ำเสมอ
สวัสดีครับผม X คนนี้คือแม่ผมเองครับปีนี้อายุ 69 ปีแล้ว ปฏิกิริยาตอบสนองหรือว่า reaction ก็คือปฏิกิริยาหนึ่งนะครับที่ร่างกายได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไป เสร็จแล้วสมองก็ประมวลผล แล้วก็มีการสั่งการอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมา ในชีวิตประจำวันนะครับจะมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลายกตัวอย่างนะ สมมติว่าเราได้ยินเสียงเพลงอะไรนะเพลงอะไรสักอย่างเข้ามาในหูใช่ไหมครับสมองก็จะเริ่มคิดว่าเอ๊ะอันนี้เพลงอะไรแล้วเสร็จแล้วเราก็ร้องเพลงฮัมตามออกมา หรือถ้าสมมติบางทีเราเดินเดินอยู่แล้วเราไปเจอพื้นที่มัน ไม่เรียบ แล้วเราไปเตะเข้า มันก็มีปฏิกิริยาที่เราจะต้อง balance ถ่ายน้ำหนักเพื่อไม่ให้ล้มอย่างเงี้ยครับ ผู้สูงอายุที่อยากจะใช้ชีวิตปกติ ควรที่จะต้องฝึกฝนปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายเนี่ยสม่ำเสมอ คลิปนี้นะ ผม เข้ามาในห้างสรรพสินค้านะครับมันก็จะมีเครื่องเล่นแบบนี้ที่เห็นข้างหลังนี่นะ ที่หยอดเหรียญ เราก็สามารถดัดแปลงใช้เครื่องเล่นนี้มาฝึกปฏิกิริยาตอบสนอง จริงๆมันมีหลายอย่างอ่ะเยอะไปหมดเลยในคลิปถัดๆไปเดี๋ยวก็จะเอามาให้ดูแล้วกันนะครับแต่อันนี้เอาเป็นแบบว่าฝึกปฏิกิริยาแล้วก็เป็นกิจกรรมสนุกๆไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะเดี๋ยวให้มาดู เดี๋ยวให้มาดูก่อน ไอเนี้ยเครื่องเนี้ย มันจะคล้ายๆสนามบอลน่ะ แล้ว เราทำหน้าที่แบบนี้ใช่ไหมมันก็จะมีลูกบอลมาอย่างนี้ ทำหน้าที่ยิงลูกบอลเนี่ยให้มันเข้าโกฝั่งนู้นแล้วก็ต้องพยายามป้องกัน เนี่ยเห็นโกเนี่ย เห็นโกไหม พยายามป้องกันไม่ให้ลูกบอลมันมาเข้าฝั่งเราเห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือตาต้องดูแล้วเฮ้ยมาทางไหนมือ ต้องสั่งการละเฮ้ย เฮ้ยยิงไปทางนู้นเฮ้ยป้องกันเฮ้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมนี่คือการฝึกปฏิกิริยามันอาจจะไม่มันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ขาก็ไม่ได้ขยับมากนะครับอ่ะไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยหยอดเหรียญกันก่อน อ่ะไม่เหรียญนะ นี่นะ นี่ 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 อ่ะ อ่า ได้ เดี๋ยวนะ โอ้ สองแต้ม
เขี่ยเขี่ยเข้า
เราอยู่นั่นนะ ว่า เอ้ย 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 มันใหญ่มันใหญ่ มันใหญ่ เอ้ย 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 เอ้ย
หมดเวลา
เอ้ย เอ้ย อ้าว เอ้ย
เดี๋ยวเข้าตัว
อ้าว มาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ไอ้เจ็บ ไอ้เอฟ ไอ้เอฟ ไอ้เอฟไอ้เอฟ ไอ้ ไอ้เอฟ ไอ้เอา เดี๋ยวเข้าละ ไอ้เหี้ย เอาหมดเวลาเหรอ โอเคหมดเวลาเหรอ
2-1
มาชนะเห็นไหม มาชนะ
สามสอง
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมว่าตอนที่เมื่อกี้อ่ะ ถ้าเมื่อกี้เห็นใครสังเกตเห็นนะคือ อันเนี้ย ต้องคอย ขา ตาก็ต้องดูถูกไหม แล้วมันเร็วด้วยนะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องสมมติเราเล่น อย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเล่นแรงมากไม่ต้องเร็วมากเพราะมันเร็วมากมันก็เวลามันแค่เสี้ยววินาทีบางทีเขามองไม่ทันก็ต้อง ฝึกไปตีไปมุมนั้นมั่งมุมตรงบ้างทะแยงบ้างเฉียงบ้างอย่างเงี้ย
มั่ว
เพื่อให้เขาได้ฝึกเพราะถ้าเกิดว่ามันเร็วเลยแป๊บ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 มันไม่ทัน นะก็ต้อง ตรงบ้างทะแยงซ้ายทะแยงขวาให้เขาอย่างเงี้ยนะครับแต่ให้ดีกว่านั้นนะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวลองสลับเป็นแขนซ้าย เพราะว่าอะไรไหมมันจะได้ balance สมองทั้งซ้ายทั้งขวา มาแล้วมาต้องหันอันนี้ไปด้านหน้านะไม่ใช่อันนี้นะ โอเค นะ ไอ้ ใช่มันต้องอย่างนี้แหละ <laughs> เอ็กก็ไม่ถนัด ไอ้ เออ ไอ้จะ
สองมือแล้ว มือซ้าย
เอ้ย ไอ้อะ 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 ไอ้อะ
มือซ้าย
ไอ้อะ ไอ้ชุบ
โอ้กลายเป็น
เอ้ยไม่เข้าเลยไอ้อะ ไอ้อะ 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 ไอ้อะ
มาสามประตู
ไอ้อะ ไอ้อะ
สี่แล้ว
ฝึกไว้ฝึกไว้ ไอ้ชุบ ไอ้อะ
มือซ้าย
ไอ้อะ ไอ้อะ
เออ
ไอ้อะไอ้อะ
เออ
ไอ้อะ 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 เอาเร็วขึ้นหน่อยเร็วขึ้นหน่อยเร็วขึ้นหน่อย ไอ้อะ ไอ้อะเร็วขึ้นหน่อยเร็วขึ้นหน่อย ใกล้หมดเวลาเร็วขึ้นหน่อยเร็วขึ้นหน่อยไอ้อะ ไอ้อะ ไอ้อะ เร็วขึ้นนิดนึงจะได้ให้เขาลองดูว่ามีปฏิกิริยาไงตอบสนองไงบ้าง เร็วขึ้นนิดนึงเร็วขึ้นนิดนึง ไอ้ ไอ้อะ
อ้าวหมด
หมดเวลาละ โอเค
มือซ้ายนี่เป็นยังไงคะ
เป็นไง มือซ้าย
มือซ้ายทำไม่ได้ไม่ถนัด
เห็นไหมว่าตอนหลังๆเนี่ยผมเร่งให้มันเร็วขึ้น แล้วก็ คือดูว่าเขาแบบไม่ค่อยถนัดตรงไหนอ่ะ
ไม่ถนัดมือซ้าย
แล้วก็ลองจี้เป็นจุดนั้นดูนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ลองไปนี่ดูเพราะว่า มันก็ได้ฝึก ปฏิกิริยาตอบสนองแขน ส่วนใหญ่แต่ขาเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ฝึกความสนุกกิจกรรมในครอบครัวไปด้วย
สมอง ฝึกสมอง
โอเค
มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ กดลิงก์ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ